ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยววัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดู ที่ถ้ำป่าไผ่นะคะ ว่าเขามีอะไร คราวที่แล้วพาขึ้นไปดูรอยพระพุทธบาทแล้วนะคะ วันนี้ก็จะขึ้นไปเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปให้นะคะ วันนี้ก็จะอัดคลิปด้านล่างนะคะ ก็จะเขียนว่าส่วนศูนย์รวมศิษย์พระเดชพระคุณพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงค่ะ ทางขึ้นถ้ำนะคะ ด้านขวามือก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ มี พระพุทธรูป นะคะ รูปปั้นท่านฤาษีแล้วก็ อาจจะเป็นท่านพญาลิง ต้องถามทางวัดอีกทีนะคะ โห อันนี้ เดาๆว่าน่าจะเป็นกล้วยไม้ป่าออก เคยได้ยินว่ากล้วยไม้ป่านี่จะออกปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น เดาว่าเป็นกล้วยไม้ป่านะคะ ไม่แน่ใจ ทางวัดไม่ได้เขียน ทางขึ้นก็จะมีโขดหินก็ดูแล้วน่าจะเป็นโขดหินธรรมชาติมากๆเลย นะคะ แล้วก็ต้นไม้เถาวัลย์เลื้อยเต็ม ถ้าขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่า มี เป็นป่าไผ่เยอะ มีหมาหนึ่งตัว อยากตามมาด้วย แต่พอไปดูก็จะทำเป็นเขินอายนิดนึง เขินอายนิดนึง แต่เขาตามมา เวลาถ่ายคลิปนะคะ จะเป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยประมาณ ช่วงนี้จะเป็นช่วง วันสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ญาติโยมก็จะมากันแน่นช่วงเช้า แล้วก็คาดว่าน่าจะไปดูถ้ำ แล้วก็นมัสการรอยพระพุทธบาทกัน พอสมควร ส่วนช่วงตอนเย็นเขาก็จะมีงานสะเดาะเคราะห์ คนเป็น แล้วก็มีบังสุกุลคนตาย ก็จะเป็นกิจกรรม ช่วงสงกรานต์ที่นี่ เขาตามมาจริงๆ เขาอยากไปเที่ยวด้วย ไปไหนครับผม ไปไหนครับ <laughs> อ่ะๆๆนำเลย ไปไหนคะ <laughs> อุ้ย คิดดูเถอะค่ะ โห วันนี้พระอาทิตย์ทรงกลดสวย อืม มาที่นี่เขาก็ เขาก็อยากได้บุญนะ เขาก็ขึ้นมานมัสการรอยพระพุทธบาท นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำ แต่เขาจะเข้าถ้ำได้ไหมนี่ไม่รู้ ทางวัดไม่ได้เขียนบอกไว้ อ๋อ เขานำไปรอยพระพุทธบาท เฮ้ย แล้วเขาก็ยังไม่ขึ้น เขารู้ว่าเราจะไปถ้ำเหรอ เอานั่นนั่นแน่ โอ้ย ดื่มน้ำด้วย เหนื่อยเหนื่อย หมาก็เหนื่อย เมื่อกี้หอบแฮกเลย ค่ะ ก็ นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ ก่อนจะ ขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทหรือว่าก่อนจะลงถ้ำค่ะ ขออนุญาตนะคะ คือถ้าไม่มีคน เขาก็จะปิดแบบนี้ แต่ถ้า แต่เราเปิดเข้าไปได้เนาะ แล้วก็เขาก็จะมีเปิดไฟก็ คอยดูคำเตือนเขาให้ดีนะคะ เขาเขาห้ามจับหินงอกหินย้อย ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามทิ้งขยะในถ้ำนะคะ ห้ามนำของในถ้ำ ออกมาข้างนอก เพราะว่าจะมีอาถรรพ์ติดตัว เราไปดูกันนะคะ ไป เขาตามมาแหละ เขาอยากไปอ่ะ เขาจะเข้าได้ไหมไม่รู้ อาจจะเป็นได้ไปได้ว่า ญาติโยมมากันทั้งวันแล้ว เฮ้ยเขาอยากไปก็อยากไปด้วยเหรอ แล้วก็เปิดประตูแล้วเขาก็จะมีสวิตช์อยู่ทางด้านขวามือปะหนูลงกล้าลงไหม ปะ ลงลูกลงไปก่อนเลย ปะลงลงครับ อ้าวไม่ลงอ่ะวิมีให้เราลงก่อนอ้าวเออลงลงลง ก็คือเวลาจะลงถ้ำนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีข้อห้ามไว้นะ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟแต่ว่า ก็จะเปิดพอเราใช้เสร็จเราก็ขึ้นมาปิดด้วยนะคะ ถ้าเปิดแล้วเนี่ย ถ้ำก็จะสว่างไสวทั้งถ้ำ ถ้ามีคนลงมาอยู่ยังอยู่เราก็อย่าไปปิดสวิตช์เด็ดขาด แต่ถ้าไม่มีคนแล้วเราก็ปิดสวิตช์นะคะ หมาเขาตามมาด้วยนะเขาไปไหน นี่จะให้ชม นี่เขาก็จะสวยอย่างของเขาอย่างนี้ เฮ้ยหมาเขาไปไหว้พระแหละ เราก็ต้องไหว้พระบ้างสาธุ อุ้ยช่วงนี้จะเป็นช่วงค้างคาวเยอะไม่น่าหรอกคนคนก็จะน้อยนะ เออค้างคาวเยอะ คือมาคราวก่อนค้างคาวจะไม่เยอะ เขาจะเราต้องเบาๆนิดนึงเพราะว่าเขาห้ามส่งเสียงดัง คราวที่แล้วอ่ะ คิดอยู่ว่าจะถ่ายคลิปหรือไม่ถ่ายดี แต่ก็เห็นหลายๆคนเขาก็มาถ่ายกันนะ เพราะว่า เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเรา จะไปปรามาสอะไรไหมเสียงดังอะไรไหมรบกวนคนมาเที่ยวแต่ วันนี้ณตอนนี้ไม่มีคน ถ้าวันนี้คนน่าจะลงมาเยอะแล้วค่ะ เพดานเขาก็จะก้มลงนิดนึงเหมือนกับให้เราคำนับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำ คือถ้ำนี้เนี่ยบอกตามตรงว่า อันนี้ความความรู้สึกส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่ามีพลังงานดีๆอยู่เยอะมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆมีเยอะแล้วก็คอยคุ้มครองปกป้อง รักษาพวกเราอยู่ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีแล้ว ไม่มีอะไรนะคะไม่มีอันตรายใดๆทั้งนั้นอันนี้จะเป็นอนุ คล้ายๆรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะและหินนี้ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะน่าจะเป็นหินธรรมชาติแต่ลักษณะเนี่ยคล้ายๆหมวกนักรบสมัยโบราณเลยไม่รู้เป็นของพระนเรศวรหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบ ที่นี่นะคะ พระพุทธรูปจะเยอะมากไปทางไหนก็จะมีแต่พระพุทธรูปด้านในด้านหลังหินที่ลักษณะคล้ายหมวกก็เป็นพระพุทธรูป ด้านข้างบนถ้าเราขึ้นไปก็จะเป็นพระพุทธรูป บรรยากาศเขาจะเย็นๆนะคะในถ้ำ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นบันไดไปเฮ้ยน้องหมาเขามากับเราจริงๆ <laughs> เขาพามาชมเขาพามาชม วันนี้เราไม่ได้ขึ้นบันไดนะคะเพราะว่า เกรงว่าจะลื่นแล้วก็ ก็เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวจะใช้เวลา มากไป อันนี้พระพุทธรูปประจำวันเกิด เห็นไหมคะเขาบอกว่าเราจะไม่ส่งเสียงดัง ก็เลยเสียงดังมากไม่ได้ค่ะ ค่ะ เข้ามานะ เราจะเห็นพระแม่จามแล้วก็มีโถงกลางจะสวยมากคิดดู นะคะดูหมาน้อยดิเขามาสักการะ สมเด็จองค์ปฐมอะนะมีปล่องเขาบอกเมื่อก่อนนี้นี่จะไม่มีทางลงนะ แต่ช่วงหลังเนี่ยเขาทำทางลง อันนี้เคยได้ยินมาถูกผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะก็คือหลวงพ่อวัดผาสุงของเราท่านเคยมา นั่งวิปัสสนากรรมฐานธรรมแห่งนี้ในขณะที่ท่านมานี้นะคะ เอ่อทราบว่า ทางลงที่เราลงมาเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำนะ ก็ไม่รู้ท่านลงมาทางไหน <laughs> เขาก็เดาว่าอาจจะลงมาทางปล่องท่านมายังไงอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน อาจจะมีไถวันเถาวัลย์ที่ทำให้ลงได้หรือเปล่านี่พระแม่จาม เดี๋ยวเราจะไป นะ อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ เอออยู่ด้านซ้ายของพระพุทธรูปก็ มันมีผลหมาก หรือดอกไม้น่าจะตกลงมาจากปล่องนะคะ ก็สวยงดงามมีพระอุปคุตวันนี้เราจะไปทางด้านซ้ายมือก่อน ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่เยอะแยะมากมายแล้วก็ มีพระครูบาทั้งสามองค์ ของล้านนานะคะพระครูบาศรีวิชัย พระครูบาขาวปีพระครูบาชัยวงศาพัฒนา นะ เป็นองค์หลักเลยจริงๆวันนี้อยากไปดูข้างหลังนะแต่ว่าเขามืดอะเราอาจจะต้องเปิดไฟ เดี๋ยวเราจะ นมัสการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน ตรงนี้ก่อนเราจะไปที่อื่น เดี๋ยวเราจะมานมัสการพระแม่จามเทวีกันบ้าง วันนี้เหมือนกับว่ามีการแขวน แขวน ไม่แน่ใจ แขวนตุง ใช่ไหมหรือแขวนผ้าที่มันเป็นแบบล้านนาไทยนะคะ น่าจะเป็นธรรมเนียมประเพณีของที่นี่เดี๋ยวเราจะฝากกล้อง ไว้กับ พี่ช่างกล้องอีกคนก่อนนะ เดี๋ยวจะไปนมัสการพระแม่จามก่อน ฝาก ฝากดูกล้องก่อนนะจ๊ะ ฝากไว้ตรงนี้ ไปนมัสการกันนะคะ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากด้วยนะคะ อันนี้พระแม่จามเทวีท่าน สวยสดงดงามสง่ามากกว่า กว่าทุกๆครั้งที่มาเลยนะคะ แล้วก็ ทั้งเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็เครื่องประดับ งดงามมากค่ะ มาขอพรกับพระแม่ได้นะคะ พระแม่รอทุกท่านอยู่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ซีกซ้ายดูก่อนนะคะ เขาบอกว่าซีกซ้ายเนี่ยจะมี อ่า เหมือนกับ ไม่แน่ใจว่ารอย พระหัตถ์ ของหลวงพ่อฤาษีท่านหรือเปล่า เมื่อกี้มีหมาหนึ่งตัวนะคะ ตามเรามา แต่ทีนี้เขาไปไหนเราไม่รู้อะ ถ้าเราปิด กรงเราก็กลัวเหมือนกันว่า จะยังไง ปิดประตู อันนี้ก่อนจะเข้าเราก็จะถอดรองเท้าก่อนค่ะ มันจะมีหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ มีหลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษีนมัสการทุกพระองค์ค่ะ พระครูบาทั้งสาม สมเด็จโต ถ้าเราเปิดไฟตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าข้างในนี้เราจะ เข้าไปได้ไหมยังไงอะค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ